สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาแกะกล่องสุ่มน้องคายเบบี้ค่ะ น้องคายเบบี้อันนี้ที่ปากไม่ตรงเพราะว่าเรามาพากทับนะ น้องคายซึ่งอาเรารู้อยู่แล้ว แต่เราอะยังไม่รู้คือเราอยากได้ตัวนั้นอะแกะแกะด้านบนได้ไหม เราอยากได้ตัว ตัวนี้ ตัวนี้ ตัว ตัว secret ก่อน อ่ะเดี๋ยวโชว์ให้ดู เอ่อตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ Good Girl นะคะ Good Girl นี่อยากได้มากเลย Good Girl ชอบนะคะ โอเค ไปกันต่อเลย เช็ค อันนี้อาเรารู้อยู่แล้วนะคะ มาดูกัน ไม่ดูการไม่ดูการ์ด เออ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ เอามีหมากฝรั่งด้วย เฮ้ย ได้ Good Girl เฮ้ย ได้ Good Girl นะคะ เดี๋ยวเราแกะเลย หิวมาก ไปหาขนมกินดีกว่า โอเค แกะก่อน เกตเกตอูวิ่งมาเกตป้ามาเกตป้ามากินโอเค ต่อได้แล้ว ส่วน อาเรานะคะมี Crybaby Powerpuff Girl ซึ่งจะลงใน
อินสตาแกรม
Instagram โอเค ลงใน Instagram นะคะ Crybaby ซึ่งได้ตัวที่ชอบด้วย แต่ไม่บอกนะว่าได้ตัวอะไร โอเค เราจะมาเฉลยในคลิปนี้ก็ไม่ได้นะ เอ่ม โอเค อย่าดูการ์ด อย่าดูการ์ด โอเค อันนี้อาจจะมีเสียงนะคะ โอเค ต่อฟึบปึ๊บปึ๊บอาฮะอาฮัมอาฮัมต่อมาได้ ต่ออัมอาฮัมอาฮัมต่อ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  โอเค ต่อได้แล้วน้องนะคะ จะน่ารักมาก น้องเขาชื่อว่า Good Girl ย้ำอีกทีนะคะ Good Girl มีน้องหมูด้วย น้องหมูมีน้ำตา โอเค วันนี้ สองนาที ห้าเจ็ดแล้ว เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะจบภายในสามนาทีให้ได้เลย วันนี้คลิปสั้นๆ แป๊บเดียว เนี่ยจะสิบสามแล้วเนี่ย ตอนที่อัดก็คือแบบ คือ ไม่รู้จะทำยังไงดี ไปละ